เด็กขัดรองเท้าตัวเล็กๆวิ่งมาห้ามสุดเสียงว่าอย่าเปิดประตูรถทำไมแค่ประตูคันเดียวถึงทำให้ท่านประธานบริษัทผู้ทรงอำนาจ ถึงกับหน้าซีดมือสั่นและหายไปอย่างไร้ร่องรอย สิ่งที่อยู่ในรถไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดคิดแน่นอน เด็กชายขัดรองเท้าท่ามกลางความเงียบงันของลานจอดรถ แสงแดดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้เงาของกิ่งไม้ยาวเหยียดไปทั่วพื้น เสียงของแปรงขัดกระทบกับหนังรองเท้าดังเอียด หาหะ เขาทำงานอย่างตั้งใจโดยไม่สนใจอะไรเลยรอบตัว ท่ามกลางเสียงแปรงขัดที่ยังคงดังอยู่เสียงดังมาจากประตูรถที่ถูกเปิดออก อย่าเปิดประตูรถเด็กชายตะโกนเสียงดัง ทุกคนหันไปมองเขา ท่านประธานที่ยืนอยู่ใกล้ๆหยุดชะงักราวกับรู้สึกอะไรบางอย่างผิดปกติ เขาก้าวข้ามไปหาประตูรถที่มีคนกำลังจะเปิด อย่าเขาตะโกนอีกครั้งดวงตาของเขากระตุกไปด้วยความตกใจ ท่านประธานขมวดคิ้วแต่ยังคงยืนรอให้คำอธิบาย เด็กนั่นมันเสียงของเด็กชายสะท้อนในอากาศ มันอันตราย ท่านประธานหันไปมองเด็กชายอย่างงุนงง ทันใดนั้นเหตุการณ์ที่เคยสงบก็ดูเหมือนจะพลิกกลับ เสียงลมหายใจของท่านประธานเริ่มหนักขึ้น ท่านประธานก้าวถอยหลังไปสองก้าว ผิวหน้าของท่านซีดขาวราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาตกใจ เด็กชายมองท่านประธานด้วยสายตาที่ไม่อาจลืมเลือน คุณไม่ควรเปิดประตูนั้นในตอนนี้เด็กชายพูดเสียงต่ำ ทุกคนในที่นั้นตั้งใจฟังคำพูดของเด็กชาย ท่านประธานยืนเงียบ แสงแดดเริ่มจะหายไปเมื่อมืดคืบคลานเข้ามา เสียงใบไม้ที่เคยเงียบงันเริ่มส่งเสียงดังคล้ายกับการเตือนภัย ท่านประธานยกมือขึ้นมาปิดหน้า เขารู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่าง และประตูรถก็ถูกเปิดออกในที่สุด แต่สิ่งที่พบข้างในนั้นไม่มีใครสามารถคาดคิด สิ่งที่พบข้างในนั้นไม่มีใครสามารถคาดคิดได้ ภายในรถที่เคยดูเหมือนว่างเปล่ากลับมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ ท่านประธานก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวขาสั่นสะท้านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เด็กชายยืนอยู่ข้างๆเขาหันไปมองอย่างไม่เคยเห็นความกลัว ในรถนั้นมีแค่ความมืดแต่สิ่งที่เคลื่อนไหวคือเงาของใครบางคน เสียงลมหายใจของท่านประธานเบาลง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขา ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเลือนรางเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากทุกทิศทาง จนเขาหลับตาลงในความหวาดกลัว อย่าเด็กชายกระซิบเสียงต่ำ ท่านประธานพยายามจะเอื้อมมือไปปิดประตูแต่ก็ถูกขัดขวาง มือของเด็กชายคว้าจับแขนเขาไว้แน่นเสียงของเด็กชายหนักแน่น มันจะทำให้ท่านหายไป ท่านประธานหันมองไปที่เด็กชายขณะลมหายใจของเขายังคงติดขัด ในขณะนั้นประตูรถเริ่มเคลื่อนที่เองอย่างช้าๆ ทุกคนในลานจอดรถนิ่งเงียบไปอย่างสิ้นเชิง ในบรรยากาศที่แสนกดดันนั้นทุกสิ่งเหมือนจะหยุดเคลื่อนไหว แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นทันที จากภายในรถปรากฏเงาของบางสิ่งที่ออกมาจากที่มืดมิด มันสูงใหญ่และมีลักษณะเหมือนคนแต่กลับไม่ใช่ ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงฉานดูดซับแสงรอบตัว ท่านประธานสถานราวกับถูกสายฟ้าฟาด มันคืออะไร เขาพึมพำขณะที่ขาตัวเองเริ่มไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เด็กชายยืนอยู่ข้างๆเขามือที่จับแขนของท่านประธานสั่นสะท้าน แล้วเสียงจากเงานั้นดังขึ้นมา อย่าทำให้มันมาหา เสียงนั้นแหบแห้งดังก้องในหัวของทุกคน ท่านประธานแทบจะหมดแรง ทุกสิ่งเริ่มหมุนรอบตัวเขาเขาพยายามขยับแต่ขาไม่ขยับ เหมือนกับว่าแรงทั้งหมดในร่างกายเขาถูกดูดออกไป แต่แล้ว สิ่งที่ทำให้ท่านประธานแทบจะล้มลงไปทันที มันก็คือคำพูดสุดท้ายจากเด็กชาย มันมาแล้ว ท่านจะเป็นรายถัดไป เสียงลมหายใจของท่านประธานหนักขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เหงื่อเย็นไหลลงมาจากขมับแม้ว่าอากาศรอบตัวจะเย็นเฉียบ เขาหันขวับไปมองเด็กชาย แต่เด็กชายไม่ได้ยืนอยู่ข้างๆอีกต่อไป เขาหายไปแล้ว ท่านประธานยืนนิ่งใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงจังหวะในหู เขาพยายามมองหาผู้คนรอบตัว แต่ลานจอดรถที่เคยมีผู้คนกลับว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด ราวกับเวลาหยุดเดิน เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์ มันช้าหนักแน่นและลากยาวเหมือนบางสิ่งกำลังถูพื้น ท่านประธานหันกลับไปที่รถ ภายในยังคงมืดสนิท แต่เงานั้นมันไม่อยู่ที่เดิมอีกแล้ว เขาเริ่มถอยหลัง ทุกย่างก้าวเหมือนมีบางอย่างดึงเขาไว้ เขาพยายามฝืนสะบัดแขนที่มองไม่เห็นออกจากตัว ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เบาแผ่วและเย็นเยียบ เขาเคยสัญญาแต่เขาผิดคำพูด ท่านประธานเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อได้ยินถ้อยคำนั้น เพราะเขาจำเสียงนั้นได้ดี เป็นเสียงของเด็กชายคนเดียวกันเมื่อ15 ปีก่อน คนที่เขาเคยทิ้งไว้ในรถคันนั้น และไม่เคยกลับไปรับอีกเลย ความทรงจำเก่าแล่นกลับมาราวกับพายุ ภาพของเด็กชายตัวเล็กในเบาะหลังรถ นั่งรออยู่ในความมืดขณะฝนตกหนักกระหน่ำใส่หลังคา ท่านประธานตอนนั้นยังไม่ใช่ท่าน เป็นเพียงชายหนุ่มที่ใจร้อน รีบไปตามนัดหมายปล่อยเด็กชายไว้ในรถโดยไม่หันกลับมามอง เขาบอกว่าแค่ไม่กี่นาที แต่นาทีนั้นกลายเป็นชั่วโมง และชั่วโมงนั้นกลายเป็นจุดจบของชีวิตเล็กๆหนึ่งชีวิต ไม่มีใครพบร่างของเด็กชายอีกเลย ไม่มีร่องรอยการดิ้นรน แค่เพียงความเงียบและประตูที่เปิดออกเองในเช้าวันถัดมา ท่านประธานยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงกระซิบยังคงไม่หยุด เขาสัญญาว่าจะกลับมา อากาศรอบตัวเย็นจัดจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว มือที่มองไม่เห็นเริ่มกอดรัดร่างเขาแน่นขึ้น เหมือนเด็กคนหนึ่งที่โหยหาอ้อมกอดสุดท้าย น้ำตาเริ่มไหลลงจากดวงตาของท่านประธาน ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความรู้สึกผิดที่เขาเก็บซ่อนไว้ตลอดชีวิต มันระเบิดออกมาท่ามกลางความมืดและเสียงเงียบ เขากระซิบเบา หาหะ ฉันขอโทษ เสียงฝีเท้าหยุดลงทันที ลานจอดรถกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เงานั้นหายไป แต่ประตูรถยังค้างอยู่เช่นเดิม และภายในเบาะหลัง ตุ๊กตาเก่าที่เขาเคยให้เด็กชาย กลับนั่งอยู่ตรงนั้น จ้องมาทางเขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ท่านประธานยืนนิ่งราวกับร่างถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาจับจ้องไปที่ตุ๊กตาเก่าในเบาะหลัง มันไม่ขยับ แต่มันกลับมีบางสิ่งในแววตาของมันที่ทำให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ รอยยิ้มของตุ๊กตานั้นเหมือนกำลังเยาะเย้ย หรืออาจเป็นการให้อภัยเขาไม่แน่ใจ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือมันไม่ควรอยู่ตรงนั้น เพราะตุ๊กตาตัวนั้นเขาจำได้ดีว่าเขาเผามันทิ้งไปพร้อมกับรถคันเก่า ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านทำให้เสื้อสูทของเขาปลิวไหว เสียงบางอย่างแว่วเบาๆจากเบาะหลัง คล้ายเสียงของเด็กชายที่หัวเราะ แผ่วเบาแต่ชัดเจนในใจของเขา ท่านประธานเริ่มถอยหลังช้า หาหะ หัวใจยังสั่นระรัวเหงื่อเย็นไหลไปตามต้นคอ เขาไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่นานแค่ไหน หรือว่าโลกภายนอกยังหมุนอยู่หรือไม่ แต่ทันใดนั้น หน้าจอมือถือในกระเป๋าเสื้อก็สว่างวาบขึ้นมาเอง ไม่มีใครกดไม่มีสายเรียกเข้า มีเพียงข้อความเดียวบนหน้าจอ อย่าลืมสัญญา เขาทรุดลงนั่ง มือกุมขมับหายใจถี่รัว ภาพในหัวพรั่งพรูเหมือนน้ำทะลัก เสียงร้องไห้ของเด็กคืนนั้น แววตาที่จ้องมาจากเบาะหลัง เสียงฝนกระทบกระจก แล้วเขาก็ได้ยินอีกครั้ง เสียงประตูรถปิดลงเองอย่างช้า หาหะ ไม่มีใครแตะมัน ไม่มีลมพัด แต่เสียงนั้นชัดเจน หนักแน่นและสุดท้าย ทุกอย่างเงียบลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ยังเต้นเบา หาหะ ท่ามกลางความเงียบงันที่ไม่อาจอธิบายได้ ท่านประธานยังคงนั่งนิ่งอยู่กับพื้น มือที่กุมขมับสั่นระริกร่างกายอ่อนแรงราวกับถูกดูดพลังไปจนหมด ความเงียบรอบตัวกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล เหมือนอากาศกำลังหนาแน่นขึ้นทุกขณะ เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองไปรอบๆลานจอดรถที่ตอนนี้มืดสนิท ไฟทุกดวงที่เคยเปิดดับลงพร้อมกันโดยไม่มีเหตุผล มีเพียงแสงจากหน้าจอมือถือที่ยังคงเรืองอยู่ในมือของเขา ข้อความเดิมยังค้างอยู่บนหน้าจอ อย่าลืมสัญญา เขาพยายามจะลุกขึ้น ขาแข็งที่ร่างกายเหมือนจะไม่ตอบสนอง แต่แล้วก็มีแรงบางอย่างผลักเขาขึ้นเบา หาหะ เหมือนมีใครพยายามพยุงจากด้านหลัง เขาหันขวับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แค่ลมหายใจเย็นเฉียบที่พาดผ่านลำคอ เขาก้าวถอยหลังอย่างระแวดระวัง สายตายังจับจ้องไปที่รถคันนั้น ประตูยังคงปิดสนิท ภายในมืดสนิทแต่ตุ๊กตาตัวยังอยู่ในตำแหน่งเดิม จู่ๆเสียงจากเครื่องยนต์ก็ดังขึ้น ไม่มีใครอยู่ในรถ กุญแจไม่อยู่ในช่องสตาร์ท แต่เครื่องยนต์ติดขึ้นมาเอง ไฟหน้ารถสว่างวาบส่องมาที่เขาเต็ม หาหะ ท่านประธานยกแขนขึ้นบังแสง และเมื่อเขาลดแขนลงภาพที่เห็นทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น บนกระจกหน้ารถ มีรอยมือเล็กๆเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน เขาก้าวถอยหลังอีกครั้ง แต่เท้าสะดุดอะไรบางอย่างล้มลงอย่างแรง เมื่อเขาหันไปดู สิ่งที่ขวางเท้าเขาอยู่คือรองเท้าเล็กๆคู่หนึ่ง คู่เดียวกับที่เด็กชายใส่ในวันนั้นวันที่เขาไม่กลับมา มือของเขาเริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้ หัวใจเต้นถี่เกินกว่าจะทน แล้วเขาก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม เสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหู ถึงเวลาชดใช้แล้ว ท่านประธานเบิกตากว้าง เสียงนั้น เย็นเยียบแหลมลึกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มันไม่ใช่เพียงแค่คำพูด แต่เป็นคำพิพากษา เขาหันขวับไปตามเสียง แต่เบื้องหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีเงาไม่มีใคร มีเพียงความหนาวที่แทรกซึมเข้าใต้ผิวหนัง ร่างเขาสั่นสะท้านมือควานหาโทรศัพท์ที่ตกอยู่ใกล้ตัว หน้าจอยังค้างอยู่ที่ข้อความเดิม อย่าลืมสัญญา แต่ข้อความเริ่มเปลี่ยนไปช้าๆทีละตัวอักษร กลายเป็นคำใหม่ ตอนนี้เขารออยู่ข้างใน ดวงตาของเขาสั่นระริก เขาหันกลับไปมองรถคันนั้น ไฟหน้าดับลงในพริบตา เหลือเพียงเงาสะท้อนของตัวเขาเองในกระจก แต่แล้วเงาอีกเงาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นด้านหลังภาพสะท้อนนั้น เป็นเงาเล็กๆของเด็กชาย ยืนอยู่ในรถยิ้มให้เขา รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข แต่เต็มไปด้วยความเงียบงันและเศร้าลึก ท่านประธานทรุดลงอีกครั้ง เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากทุกทิศทาง รอบตัวเขาเย็นลงเรื่อย หาหะ ลมหายใจกลายเป็นไอหนาทึบ และประตูรถ เปิดออกอีกครั้งอย่างช้า หาหะ ช้าแต่มั่นคง เหมือนเปิดออกเพื่อรอรับใครบางคนกลับคืน ท่านประธานยกมือขึ้นปิดหู แต่เสียงกระซิบกลับแทรกเข้ามาในหัว เข้ามาสิที่นั่นยังมีที่ว่างสำหรับคนที่ลืมคำสัญญา เงาเล็กๆขยับออกมาที่ประตู ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงมา เหมือนหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ท่านประธานเริ่มคลานถอยหลัง แต่ยิ่งถอยเสียงยิ่งดัง เสียงฝีเท้าเล็กๆดังตามมาใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ ชัดเจนชัดเจนยิ่งกว่าความจริง และในวินาทีสุดท้าย เงานั้นก็ยื่นมือออกมาจากประตูรถ มือเล็กสีขาว เอื้อมมาหาเขา ช้า หาหะ แต่ไม่มีทางหลีกหนี ท่านประธานจ้องมองมือเล็กนั้น มันเย็นเยียบแม้ยังไม่สัมผัส แต่แรงบางอย่างกลับดึงดูดเขาเข้าไป เหมือนจิตใจส่วนลึกต้องการให้เรื่องนี้จบลง เขาพยายามขยับถอยแต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง แขนขาหนักอึ้งราวกับถูกพันธนาการด้วยเงาที่มองไม่เห็น และเมื่อมือเล็กนั้นสัมผัสเขา ทุกอย่างรอบตัวก็เงียบลงทันที โลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงลมหายใจหายไป แสงหายไป ความรู้สึกก็เริ่มหายไป ภาพรอบตัวเขาเปลี่ยนแปลง ลานจอดรถหายไป แทนที่ด้วยภายในรถคันเก่า กลิ่นเบาะหนังกลิ่นฝนเก่า หาหะ เสียงน้ำหยดจากหลังคา และเด็กชายนั่งอยู่ข้าง หาหะ เขาไม่พูดอะไร เพียงหันมามองด้วยสายตาว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีวันลบเลือน ทำไมไม่กลับมา คำถามนั้นไม่ต้องการคำตอบ เพราะเวลาผ่านไปนานเกินแก้ไข ท่านประธานหลับตาลง เหมือนยอมรับในสิ่งที่ตนได้สร้างไว้ เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาก็ไม่ได้นั่งอยู่ในรถ ไม่ใช่ในโลกเดิม แต่ในสถานที่ที่เงียบสงัดและว่างเปล่า ทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ มีเพียงเงาเล็กๆเดินอยู่ข้างหน้า นำทางเขาไปสู่ที่ที่ไม่มีใครหวนกลับมา ข้างหลัง ลานจอดรถกลับมาเป็นเหมือนเดิม ผู้คนเริ่มเคลื่อนไหว เสียงพูดคุยกลับมา แต่รถคันนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ข้างใน ไม่มีใครเปิดประตูอีก และไม่มีใคร เคยเห็นท่านประธานอีกเลย ข่าวการหายตัวไปของท่านประธานกระจายไปทั่วทั้งเมือง เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถจอดอยู่ในลานจอดรถตามรายงาน แต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีลายนิ้วมือไม่มีสิ่งของสูญหาย แค่เพียงประตูฝั่งคนขับที่เปิดค้างไว้ ภายในรถทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เบาะหนังเรียบร้อยโทรศัพท์ตกอยู่บนพื้น แต่สิ่งเดียวที่ผิดปกติ คือรองเท้าเด็กเล็กคู่หนึ่ง วางอยู่บนเบาะหลัง ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใคร ไม่มีใครจำได้ว่าเคยเห็นมันมาก่อน แม้แต่กล้องวงจรปิด ก็บันทึกภาพได้เพียงเงามืดที่เปิดประตูแล้วหายเข้าไปในรถ จากนั้นเงานั้นก็ไม่ออกมาอีกเลย ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย บางคนบอกว่าเห็นเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้รถในคืนนั้น บางคนได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา บางคนอ้างว่าเห็นเงาในกระจกที่ไม่ใช่ของตัวเอง ลานจอดรถแห่งนั้นกลายเป็นที่หลีกเลี่ยงของใครหลายคน แม้แต่คนเก็บรถยังไม่กล้าเดินผ่านหลังพระอาทิตย์ตก และเมื่อมีใครถามถึงท่านประธาน คำตอบเดียวที่ได้กลับมา คือเสียงกระซิบจากคนเก่าแก่แถวนั้น บางสัญญาถ้าไม่รักษาให้ดี มันจะตามทวงไม่ว่าชาติไหนก็ตาม และตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนที่ฝนตก ประตูรถคันหนึ่ง มักจะเปิดออกเอง ช้า หาหะ เหมือนรอใครบางคนให้กลับมาอีกครั้ง คืนหนึ่งฝนตกหนักเป็นพิเศษ เสียงฟ้าร้องกึกก้องสะท้อนจากตึกสูงรอบลานจอดรถ ยามเฝ้าคืนวันนั้นเป็นคนใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขาเดินตรวจรอบลานอย่างเงียบ หาหะ สายฝนโปรยเม็ดลงบนร่มเก่าๆที่เขาถือไว้ ขณะที่สายตากวาดมองไปทั่วบริเวณ แต่แล้วเขาก็หยุดชะงัก เมื่อเห็นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่มุมสุดของลาน ประตูฝั่งคนขับเปิดค้างไว้ ไม่มีแสงไฟไม่มีคนอยู่ในรถ แต่มีเงาเล็กๆขยับอยู่ภายใน เขาเพ่งมองพยายามปรับสายตา ฝนเริ่มตกแรงขึ้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และในวินาทีนั้น เขาเห็นเด็กชายคนหนึ่ง นั่งอยู่เบาะหลัง จ้องมองออกมาทางเขา ด้วยสายตาว่างเปล่าไร้ชีวิต เด็กคนนั้นยกมือช้า หาหะ ชี้ตรงมาทางเขา ก่อนจะเอานิ้วแตะริมฝีปากตัวเอง ราวกับส่งสัญญาณว่า เงียบไว้ ชายยามถอยหลังหัวใจเต้นแรง เขาล้มร่มในมืออย่างไม่รู้ตัว และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง รถคันนั้นหายไป เหลือเพียงลานจอดรถว่างเปล่าท่ามกลางสายฝน ในใจเขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นคำเตือน คำเตือนจากบางสิ่งที่ยังวงเวียนไม่ไปไหน เพราะบางความผิด ไม่เคยถูกลืม และบางสัญญา ไม่มีวันหมดอายุ หลายวันต่อมา หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นลงข่าวเล็กๆไว้มุมล่างของหน้า เจ้าหน้าที่บริษัทใหญ่ยังไร้ร่องรอยหลังหายตัวลึกลับ ผู้คนเริ่มลืมเหตุการณ์ค่อยๆถูกกลืนไปกับกาลเวลา แต่สำหรับบางคนความทรงจำยังคงติดตรึง ยามเฝ้าคนนั้นลาออกกระทันหันโดยไม่อธิบายเหตุผล เขาทิ้งโน้ตสั้นๆไว้ในล็อกเกอร์ บางสิ่งยังอยู่ที่นั่น และมันยังรอใครสักคนที่เคยทิ้งสัญญาไว้เบื้องหลัง ลานจอดรถหลังตึกสำนักงานค่อยๆปิดตัวลง ไม่มีใครใช้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ต้นหญ้าขึ้นแซมรอยร้าวบนพื้นปูน เวลาทำหน้าที่ของมันอย่างเงียบงัน แต่ในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก หากคุณเงี่ยหูฟังให้ดี อาจได้ยินเสียงฝีเท้าเล็ก หาหะ เสียงประตูรถเปิดออก และเสียงกระซิบจากที่ไกลแสนไกล อย่าลืมสัญญา เพราะบางเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นบทเรียนสำหรับหัวใจที่เคยละเลยคำว่ารับผิดชอบด้วยราคาที่ไม่มีวันชดใช้ได้หมด